สวัสดีครับผม คลิปนี้เรามาวกเข้าสวนไผ่กันอีกสักหนึ่งวิดีโอนะครับ เพราะว่าผมมีเรื่องราวของไผ่ชนิดหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ ไผ่ที่ผมว่าก็คือไผ่ตงหม้อนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียที่หลายคนยังไม่รู้ เพราะว่าไผ่ชนิดนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างจากไผ่ชนิดอื่นอยู่บ้างนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยนำเสนอเรื่องของไผ่ชนิดไหนที่ลำแกร่งที่สุดก็ยกอันดับหนึ่งให้ไผ่ตงหม้อ มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ไผ่ชนิดนี้ผมมีอยู่กอเดียวในสวน ก็ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะขยายต่อหรือเปล่า เพราะว่าการจะตัดลำไปใช้แต่ละครั้งเนี่ยผมต้องใช้เลื่อยยนต์ เพราะว่ามีดเนี่ยแทบไม่เข้าเลย ทีนี้เรามาฟังข้อดีข้อเสียกัน ข้อดีของไผ่ตงหม้อก็คือ1ละเป็นไผ่ที่ลำแกร่ง ตั้งแต่ผมปลูกไผ่มาแล้วก็เดินทางไปหลายที่นะครับ เพื่อพิสูจน์ลำของไผ่ตงหม้อเนี่ยเป็นลำไผ่ที่แกร่งที่สุดที่ผมเคยเห็นมานะ ส่วนทางด้านของหน่อไม้สดก็ยอมรับว่าอร่อยนะครับ นุ่มอร่อย กอนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้แต่งกิ่งสางกอนะครับ ให้เห็นเป็นธรรมชาติมากที่สุด หน่อไม้ยอมรับว่าอร่อย แต่ก็ไม่ถือว่าอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนเรามันชอบคนละอย่าง แต่ที่โดดเด่นกว่าไผ่ชนิดอื่นก็คือความแกร่งของลำไผ่ ทั้งหมดนี้คือข้อดีของเขาเลยทีนี้มาฟังข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียของไผ่ตงหม้อที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือมันมีแขนงเยอะมาก และที่สำคัญก็คือขนที่เปลือกหรือขนที่กาบใบเนี่ย เมื่อสัมผัสโดนผิวหนังหรือโดนเสื้อผ้ามันจะคันมาก ทำให้การบริหารจัดการกอค่อนข้างยากนะครับ ไผ่กอนี้ผมปลูกไว้ในที่โล่งแจ้ง จึงทำให้แขนงค่อนข้างเยอะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องปลูกไว้ในที่แสงน้อยเพื่อให้ไผ่เนี่ยเบียดขึ้นหาแสง มันก็จะลดการสร้างกิ่งแขนงให้น้อยลงและข้อเสียอีกอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือลำของไผ่เนี่ยแม้จะมีความแกร่ง แต่พอตัดลำไปใช้โดยไม่ได้ทำอะไร คือไม่ได้แช่น้ำยากันมอดหรือน้ำยาทิมบอ ลำของไผ่ชนิดนี้ก็ถือว่ามอดไม้ไผ่ชอบมากนะครับ เป็นอาหารของมอดเลยแหละ และมอดไม้ไผ่เนี่ยจะเข้ามาทำลายไวมาก ผมจะให้ดูลำที่ผมตัดไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่คือลำไผ่ตงหม้อที่ผมตัดไว้เมื่อปีที่แล้วเพื่อทำที่จอดรถที่สวนชั่วคราว จะเห็นว่ามีรอยการเจาะทำลายของมอดไม้ไผ่ทั่วลำเลย สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นไผ่ชนิดอื่นแทน ผมจะเปรียบเทียบลำไผ่ที่ตัดพร้อมกันให้ดู และนี่ก็คือลำของไผ่ซางหม่นที่ตัดพร้อมกันนะครับ กระทั่งเวลาผ่านไป1ปีเนี่ยแทบไม่มีมอดไม้ไผ่มาเข้าทำลายเลย ไผ่ซางหม่นถึงแม้จะแห้งก็ยังคงสภาพเดิมนะครับ ผิวเปลือกสวยเหมือนเดิม นี่คือข้อดีข้อเสียของไผ่ตงหม้อ สรุปแล้วมันจะน่าปลูกหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอานะครับ นี่คือไผ่ตงหม้อ หรือว่าไผ่ตงหวานที่มีอยู่ในสวนผม ผมไม่ได้แต่งกิ่งสางกอนะครับ เอาแบบธรรมชาติเลยมาให้ชม ก็คิดว่าจะขยายเพิ่มคงต้องระงับไปก่อนนะครับสำหรับไผ่ชนิดนี้ผมปลูกไว้ใช้แค่กอเดียวเอง คลิปนี้ที่จัดทำขึ้นก็เพราะว่ามีคนถามต้นพันธุ์มา ผมอยากให้รู้ให้แน่ชัดก่อนว่ามันน่าปลูกหรือเปล่า มีเวลาบริหารจัดการกอไหม เปรียบเทียบให้ดูข้อดีข้อเสียก่อนตัดสินใจ นำไปปลูกหรือซื้อไปปลูกนะครับ แต่อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนนะครับ ไผ่ชนิดไหนที่มันบริหารจัดการกอยาก ผมก็จะ ค่อยๆลดจำนวนลง เอาที่มันง่ายๆสบายๆ เอาแบบปลูกครั้งเดียวเราไม่ต้องทำอะไร เอาไว้เป็นที่พักผ่อนในสวน แบบไม่ระคายผิว ผิวเปลือกไม่คัน หน่อไม้ก็อร่อยเหมือนกัน ประมาณนี้แหละ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับไผ่ตงหม้อ ผมก็เคยนำเสนอไปหลายคลิปวิดีโอ ก็เพิ่งทำวิดีโอนี้ที่เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้ชม เคยเห็นแต่กอที่ผมแต่งกิ่งสางกอสวยๆไว้ เผื่อซื้อไปแล้วอาจจะผิดหวัง เพราะว่าไม่มีเวลาบริหารจัดการกอ คลิปนี้ก็ถือว่าช่วยประกอบการตัดสินใจ ของคนที่กำลังสนใจเรื่องไผ่อยู่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ